งบน้อยโอเคอ่ะเดี๋ยวจะ งบน้อยนะฟังนะแล้วจดเอาปากกาสมุดปากกามาจดเลยจดใส่กระดาษนะคะงบน้อยสองตัวงบน้อยนะ สองตัวงบน้อยที่ชอบนะก็จะมี อ่ะเดี๋ยวขอพูดก่อนว่าเจนุกไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายนะคะให้ทุกคนซื้อและอุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย lottery เนี่ยนะคะสามารถซื้อได้เลยนะคะไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายนะคะให้ทุกคนซื้อ อุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โอเค โอเคนะ อ่ะ งบน้อยที่นุกนะคะชอบก็คือวันนี้ชอบเลขหกตัวเด่นนะคือหกวิ่ง หรืออะไรก็ได้นะคะซื้ออะไรก็ได้ขอมีเลขหกนะคะก็ หกแปด หกห้า เก้าห้าสามหาง หกแปดหกห้าเก้าห้า หกแปดหกห้าแล้วก็เก้าห้าสามหางค่ะก็คืองบน้อย ชอบก็ตามไม่ชอบผ่านอันนี้คือไม่เอาตรงนะ วันนี้ มันก็มั่นใจแหละแต่มันก็ มันเป็นเลขเอาตรงเจเลขให้ทุกตัวมันเป็นเลขสวยมากๆก็ขอให้มาแล้วกันนะจริงๆ
ทำอะไรวะนัน นัน เอา
มาเถอะ
ขอตั้งอย่างเดียวนะ
โอเคทันไหมทันปะ ทันไหม สวัสดีทุกคนค่ะฝากกดติดตามเพจนี้ด้วยนะเดี๋ยวเจว่าเจจะปรับแบบ อ่า หกแปดหกห้าแล้วก็เก้าห้า หกแปดหกห้าเก้าห้าสามตัวก็ หก เก้าหกแปดหรอเก้าหกแปด โอเคอันนี้งบน้อยแต่ว่า ใบเขียวเนี่ยก็คืออ่าเดี๋ยวให้ดูใบเขียว อ่าใบเขียว ใบเขียวจ้าสามารถสั่งซื้อได้เลยนะจ๊ะ
หายใจหมดปะ ปวดร้าว ร้าวเข้า ปวดทุกหลัง ไม่ได้อาการเป็นอย่างเงี้ย แต่ไม่ได้ปวดหนักปวดอะไรมันไม่ได้ปวดทรมานปวดตื้อๆอ่ะเข้าใจป่ะมันเหมือน มันมันทำอะไรมันรำคาญอ่ะมันรำคาญอ่ะ
ที่ชอบก็คือมีหกแปด หกห้า แล้วก็เก้าห้า มันเป็นเลขสวยเนาะมันจะมามันมันมันเป็นเลขสวยจะมายากหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ แทบจะไม่ค่อยได้ออกเลยอ่ะมีห้าแปดเพิ่งออกไปอาจจะออกซ้ำได้ อ่ะโอเคจ้ะ ใครแคปแล้วพิมพ์ว่ารวยๆค่ะ ขอให้มาเด้อ โอเคทันไหมจ๊ะ ก็โชคโชคมันหมานนะคะเจนุก็ไม่รู้จะยังไงนะคะก็ ก็ขอวันนี้เจนุขออวยพรให้ทุกๆคนเนี่ยโชคดีนะคะก็ ขอให้ขอให้ปังเหอะเพราะว่าแบบอยากให้ เอฟ ซี หรือแม่ๆทุกคนนะมีโชคมีลาภไปด้วยกันนะคะก็ ขอให้โชคโชคมันมันนะขอให้สำเร็จขอให้ สุขสมหวังนะคะในวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะก็ขอให้ทุกคนโชคดี นะคะ รวยๆค่ะขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่แบบยังดูยังติดตามเจนุกอยู่ยังแบบไม่ว่าอะไรยังไงก็ยังติดตามเจนุกอยู่แบบตั้งแต่ในเวอร์ชั่นแบบ เนาะทุกกี่เวอร์ชั่น เออก็ยังติดตามเจนุกอยู่ก็ขอบคุณมากๆนะคะแม่ๆทุกคนคือน่ารักมาก